ตอบหรอก อ๋อ
นู่นทะเลนี่ก็เขาแล้วคำว่าเราอะอยู่ไหนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคำคมบาดใจจอจอจอ
นู่นทะเล บนนู้นน่ะเขา เนี่ยน่ะเรา แล้วเขาอยู่ไหน เขาคนนั้นน่ะ
เมื่อไรนาตาชาโรมานอฟจะเปิดตัวใน FiveM ครับ
เชี่ยอะไรเมื่อไหร่นาตาชาโรบานอฟจะเปิดตัวใน FiveM ครับอะไร นาตาชาโรบานอฟอะไรครับ เออแม่งเพลินว่ะเนาะแม่งไม่ต้องไปปวดหัว
ไปได้ไงอ่ะ
แล้วมาตกปลาแล้วแบบมาคุยกับคนดูแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเต็มแล้วเหรอ
ใช่
รอรอแป๊บหนึ่ง
พี่มาลีครับขอกำลังใจหน่อยครับผมติดโควิดอ่ะพี่ไม่ปั่น
ขอให้น้องหายเร็วๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้น้องทานยาออกร่างกายหลังเอ้ยร่างกายหม่ำเหมอ
ก๋วยเตี๋ยวร้านอีแหม่มอร่อยไม่อร่อยคิดเอาไอตอดมันยังไม่เด็กให้ไอซีไปซื้อร้านอื่น
โอ้โห ไอ้สลันยูนี่มึงเป็นมีปัญหาอะไรกูเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูถามดิมึงมีอะไรเนี่ยทำไมกูจะไม่แดก
คุกเข่า
ว่าไงครับ
<coughs> ร้ายนะครับเนี่ย
ร้ายนะครับเนี่ย
อะไรอะไรครับ
ลูกสาวเห็นเห็น
อีไอ พี เอ็มอีเชื่อถือได้ไหมพี
ลูกสาวเห็น ลูกสาว คุณฟรานเชสโกเขาบอกว่าช่วงนี้เขาซึมซึมอ่ะ
่
ใช่ครับ
ตอนสวัสดีครับ
เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
เห็นเขาบอกว่าเขาซึมซึมเขาแบบอยากไปแบบ ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย แล้วคนเป็นปลาทำทำไงได้บ้างอ่ะ
ถ้าเขาอยากไปไหนกูก็ไปพาไปได้หมด
หมายถึงไอซี
โอ้
โอ้ย
ไป ก็คือไอซีตั้งแต่แรกอยู่แล้วนี่
คุยกับซัมหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับเขาบอกเขาตมว่าไงมึงไม่ตกทำงานเหรอเพื่อนมึงจะ
ทำครับเพื่อนทำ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 
ถ้าไม่ทำจะเอาเงินไหนจ่ายอ่ะ
โอ
ว้า
้
ขยันเว้
เฮ้
ย
ย
มาอีกแล้วตัวแหลมีมาแล้วมาเป็น
ด
เฮ้ย
แกล้งเลยเว้ย
ขยันเว้ย
แล้วถ้าเขาถ้าเขาไม่มีตังค์ใช้อ่ะ
เดี๋ยวพี่จัดการเองเรื่องเนี้ย
เพื่อน โอนเลยเหรอ
พี่ใช้ด็อกแก่เปล่า
ใช่
หมายถึงไอซี
ครับไอ้อ้วน
ทางไหนก็ได้
เอ้ยโอ้โห ได้ทั้งนอกและใน
พี่พี่ดูรูปในโทรศัพท์พี่
ลายจริง
อะไรอ่ะอะไรน้องไม่ดูไม่ดูอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
นายอิทธิเดชรามวินิตไปดัดผมด่วนเลยครับผม
พี่ไม่ดูอาจจะลงทวิตก็ได้นะถ้าพี่ไม่ดูอ่ะ
อ่าเขาไม่อยู่ในเมือง
เหมือนหมอยแล้วครับ
พี่ก็ดูซิ
ไปตัดผมยาวครับเดี๋ยวผมอ่ะ
ไม่รู้เหรอรูปไหนอ่ะ
รูปอะไร
อ่ะพี่ก็ดูซิพี่ก็หยิบดูซิ
กูไปเย็ดกระหรี่มาละติดโควิดละหลอกเมีย
ว้าย
เอาเอาเชื่อกูป่ะไอหมูรู้ก่อนก่อนไอตอนจะดูอีกอะ
ว่าไปบ้านเพื่อนกลับมาเมียไม่ให้เข้าบ้าน
รูปอะไรหมูอะ
จริง
กูเท่ไหม
รูปรูปรูปอะไรหมู
เอ้
จริง
กูขอถามเดาเล่นๆอะหมูรู้ป่ะรูปอะไร
ย
อะไรสายฟ้าอะไรอ่ะ
ไม่ใจไม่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 ใจคือจะให้พูดจริงเหรอ
เออลองพูดดิอะ
ไม่ มีคนเสื้อออกแบบสีสสีม่วงเก๋ๆหน่อยป่ะ
อ่า
อ่า
อ่าแล้วแต่ได้
พี่เอาผมเอา
ไม่
<laughs>
ไม่เยอะผมเอาไม่เยอะผมเอาสองพันพอเก้าหกศูนย์
คือ คือคือคือหมายถึงผู้ชาย
อ่ะแล้วต้องลบรูปนั้นด้วยนะ
ได้
เอาเราตกปลาตกเปลือกันบ้างไหมเนี่ยเพื่อนเอ้ยหาทำงงทำงานเด้ง
เอ้ ยก็ก็จะมาช่วยส่งนี่แหละ
เออก็จะแบบ
หนูอยากหนูอยากมีแฟนนะลูกรู้ป่ะถ้าหนูมีแฟนในตอนจบโลเลยล่ะ
ใช่
ฮัล
พ่อเขาพ่อเขาหวง
ขนาดแค่ถามชื่อยังตมออกอ่ะแค่ถามชื่อยังตมออกอ่ะ
ฮัลโหลครับ
ว้าย
ฮัลโหลครับ
โตได้ยินไหมทำอะไรอยู่
เอาปูนกี่ถุงครับเนี่ย เอาปูนเอาปูนกี่ถุงครับ
ฮะ
เอาเปล่าเปล่าเมื่อกี้คุยกับคนรับปูนมาว่าไงว่าไง
ตอนว่างมาแลนเขียวไหม
ตกปลาอยู่อะดิ ให้ไปเหรอ
อ๋อ พอดีมีเรื่องจะคุยน่ะ
อ๋อ ได้ครับจะคุยเรื่องอะไรอ่ะ
มาก่อนละกัน
โอเคโอเค
โอเคถึงแล้วบอกนะ
ครับครับครับ
โอเค
พี่
ว่า
พี่บอกว่าเขาจะออกเมืองกันใช่ไหมออกควีนอ่ะวันเนี้ย
ใช่
เขาไม่ออกแล้ว
<laughs> อะไร
เดี๋ยวเขาก็มาตรงเนี้ย
แล้วแต่เธอไอ้เหี้ยน่าจะทำกันอย่างนั้นนะ ไม่รู้อะ
ทำไมวะเนี่ย ทำไมวะ
ไหนตรงไหนอะ
เออ
อ่าซาวแอบอยู่
เต้นขับมาเต้นขับมา
นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม
อ๋อเห็นแล้ว
โอ้
โอ้โห ไอ้เต็งสุดท้ายอ่ะเรา
อยู่กับใคร
ทำไม <laughs> ทำไม
เราก็เป็นได้แค่แบบ
รักมาลีครับ
พาเพื่อนมาเยอะจัง
เฮ้ยใจมากใจมาก
รักแม่แหม่ม
ไรเดอร์ที่ผ่าน
ใจมาก
เยอะๆนะครับจาก
ทางมาว่ะ
เออใจมากใจมากเดี๋ยวพี่เดินกลับเอาเดี๋ยวพี่เดินกลับเอาไม่เป็นไรใกล้ๆ
น้องข้างบ้านซีดำ
มีอะไรน้ำตาลพี่
หรอกแลน รักมาเลยครับครับ
ซามมีเรื่องจะถาม
ถามว่าไงครับ
ซัม มีคนมาเล่าให้ฟังว่าตอนอยู่กับผู้หญิง
ไหนอยู่อยู่ยังไงไม่อยู่อันนั้นก็ ลูกไง
มีอุ้มกันอ่ะ อ๋อคนนั้นลูกใช่ไหม
ใช่ครับที่ไปร่อนทองไง
อ๋อ
แล้วก็
งั้นซัมขอถามอีกทีว่าใช่ลูกจริงๆใช่ไหม
ครับลูก
พี่มาลีสุดหล่อครับด่าไอเต่าหน่อยครับมันด่าแม่พี่ผมแค้นมากเครื่องหมาย
ใช่ใช่
เออ
สี่เหลี่ยมยอดมนุษย์คาร์บอนแมน
เหมือนมีคนแอบฟังเลยอ่ะ
เอ้ยหมูหมูพี่ขอคุยก่อนหมูแป๊บนึงเดี๋ยวเจอกันที่แลนด์เดี๋ยวเจอกันที่แลนด์
โอเคพี่ โอเคครับพี่โอ้โอเคพี่ต๊อด
เฮ้ยขอบคุณร้อยสี่สิบครับพี่มารีสุดหล่อด่าไอ้ด่าไอ้เต่าไอ้เต่าหน่อย
คือ ตอนเนี้ย ซัม ไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อ ซัมอยากถามตอดว่า สรุปแล้วอ่ะ เราสองคนเป็นอะไรกัน
เออ
ไม่ซัมไม่ได้กดดันนะคือบอกมาได้เลยซัมรับได้หมด ซัมแค่อยากรู้ว่า ซัมมันต้องเอาไงต่อ
ต๊อดมันขินโอซี
ตอนมันเกิดไม่ใช่ครับ เอา อืม
หรือจะเก็บไปคิดก่อนแล้วค่อยมาบอก
ครับเนี่ย เก็บ เก็บไว้ก่อนได้ไหมเพราะว่า
ได้
แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมยังเป็นได้แค่คนคุยหรือเปล่า
ซัมถามว่าตอนนี้เราเป็นอะไรกัน
อืม
ตอนเคยถามซัมแล้วใช่ปะว่าเคยขอซัมเป็นแฟนแล้วซัมตอบตกลงไป
อืม
กูอุตส่าห์เจียดตังของกูมาให้มึง
แต่ว่าพอถามอีกรอบนึงตอน
สำนึกไว้ซะเพื่อมาดูหน้าเอ๋อเอ๋อของมึงตอนเล่นเกมจากปื๊ดวัด
คนคุย เวลาคนอื่นถามซัมก็เลยตอบว่าเป็นคนคุย
อ่า แฟนครับ
ตอบไปดิว่าเป็นแฟน
สรุปตอนนี้เราเป็นอะไรกันอ๋อ
เออครับ
สรุปตอนนี้เราเป็นอะไรกัน
อืม
หรือจะเก็บไปคิดซัมไม่อยากกดดันแต่ซัมแค่อยากรู้เฉยๆว่าที่แก๊งจบ
อยากให้แบบว่า ให้มันให้ให้เคลียร์ทุกอย่างให้มันจบก่อนไหมอะ
ได้งั้นหลัง story จบซัมมาเอาคำตอบนะ
ครับ ได้แต่แต่ไม่ต้องห่วงครับอันอันนั้นเป็นลูกครับ ผู้หญิงคนนั้น
ก็เห็นมีคนบอกว่าไปไหนมาไหนด้วยกันแล้วซัมไม่ได้อยู่ตรงนั้นซัมซัมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ก็คุยให้มันจบจบน้องจะคนไม่คบอย่ามองความรักเป็นเรื่องของเล่นเดี๋ยวจะได้ของเล่นไม่ได้คอวอ
ช่วงนี้ซัมยุ่งมากกับเรื่อง story แล้วแบบ
<laughs> ครับพี่ชายครับครับ
มันไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันอะ
อืมแล้วอย่างนี้แก๊งก็เข้าน้อยใช่ปะ
ใช่วันเนี้ยแกงเข้าน้อยแต่ว่ารอพี่ชมเข้ามาน่ะ
เราจะจบตอนไหนอะ
ด่าคนชื่อเต่าหน่อยครับขอแรงแรงแม่งด่าแม่ผมโดนหลายรอบละ
ก็ ภายในวันสองวันนี้มั้ง ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้
ด่าคนชื่อเต่าหน่อยครับขอเลยเต่าเหรอโอ้ยอย่าด่าเลยน้องพี่ขอเออก็ขอหลังตอรี่จบได้ไหมอะเพราะว่าวันนั้นอะผมเรียกไป้ถามจะถามที่แลนด์แหละจะบอกแต่ที่ผมถามว่าเป็นอะไรกันอะ
ได
ไอ้เหี้ยนี้อย่างมึนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
หืม ถามซัมเหรอ
ใช่ตอนที่ไปแลนน้ำตาลไง
อ๋อก็ซัมไม่รู้ไงซัมก็เนี่ยซัมก็เลยถามตอนว่าเราเป็นอะไรกัน
ถามไปเลยเรื่องไอ้โอเวอร์อาจจะได้หายคาใจ
กูอยากคาใจเอ้ยใช่ใช่ไอโอเวอร์เนี่ยไอโอเวอร์เนี่ยแล้วแล้วได้คุยกับใครบ้างไหมอะ
เขามาเคลียร์กับมึงให้จบจบจะได้ไปชัดเจนกับหนุ่มโอเวอร์ซะท
ไม่ได้คุย ที่ซัมมาถามอ่ะซัมจะได้รู้ว่าอนาคตอ่ะซัมต้องทำยังไงตอนเนี้ยซัมไม่ได้คุยกับใครเลย
ี ไปบ้านปูเลยครับซัมเมอร์ชอบแน่
หลังหลังจบ story ได้ไหมอะ
ได้ไม่ได้กดดันแต่แค่อยากรู้เฉยๆก็เดี๋ยวรอจบ story ค่อยว่ากันก็ได้
ได้ครับแล้วนานไหมอะกว่าจะจบ
โอเคค่ะ ก็วันสองวันแต่ว่ารอพี่ชมมาเนี่ยถ้าพี่ชมเข้ามาแล้วได้คุยกันก็ต้องรอดูว่าฝั่งนู้นจะเอายังไงอ่ะ
ขอเป็นแฟนไปเลยเขาจะได้มีกำลังใจเล่นสตอรี่จะได้ไม่ค้างคา
เขามาเบิกรถที่แลนด์ด้วยเห็น สายฟ้าบอก บอกว่าแก๊งนั้นมาเบิกรถที่แลนด์
หรออืมเขาอยู่ทั่วเลยอ่ะคือตอนเนี้ยเขาพร้อมกว่า
โดนหลายรอบละด่าคนชื่อเต่าหน่อยครับแม่ง
พร้อมกว่าแก๊งซัมไง
ไอ้เต่าลุยกิลีหัวนมดำหมาเย็ดแม่
ด่าแม่ผมยอมไม่ได้ขอแรงแรง
มึงเป็นไรเดี๋ยวคนดูมึงเป็นอะไรไม่คือกูคาใจเรื่องโอเวอร์กูไม่ได้กลัวหรอก
อย่ามองความรักเป็นบองเล่นเดี๋ยวจะได้ของเล่นไม่ได้ความรักคำคมบาดใจ
แล้ว ครับครับแล้วจะแล้วจะไปไหนต่อไหมอะผมไม่รู้จะไปทำอะไรต่อแล้วอะ
อมันเขินอ่ะครับท่านผู้ชม
อยากอยู่ตรงเนี้ย
อยู่คุยได้แต่ว่าถ้าแก๊งเรียกซ้ำก็ต้องไป
หนูน้อยหมวกแดง
เพราะว่า
<laughs> ดู
ตอนนี้เพื่อนเพื่อนแอบกันอยู่ซ้ำแอบออกมาน่ะ
ฮะ
คุยกันไปเลยจะได้หายคาใจต๊อดเอ้ย
เพื่อนเพื่อนแอบกันอยู่แล้วซ้ำแอบออกมา
อ๋อ
แอบเพื่อนออกมาใช่ใช่
คุยกันไปเลยจะได้หายคาใจตอนเอ้ยอ่าครับ
<laughs> เหมือนไม่รู้จะพูดอะไรก็เลยตอบครับเนาะ
<laughs> อย่าตลกให้มาก <laughs> มึงดูว่าไอ้เหี้ยอย่างมึนมึงดูไอ้สายฟ้าที่
แล้ววันนี้ไปทำอะไรมาบ้างอะ
วันนี้ไปจกปูนนะครับแล้วก็ไปตกปลากับลูก
เอฟซีครับพี่ยังล
อ๋อี แล้วจกปูนกับใคร
จกปูนกับสก๊อตกับสุดครับ
อ๋อ
ถามไปเลยพี่สรุปเรื่องไอ้หนุ่มโอเวอร์นี่ยังไง จะได้ชัดเจน
ว่างๆพาลูกผู้หญิงมาแนะนำซัมเมอร์มั่งสิไม่ได้เจอเลยเดี๋ยวเราหลังจบ
<laughs>
story ก็ได้
ได้ครับได้ได้ก็ตอนแรกจะแนะนำไอ้ตรงที่ร่อนทองนั่นแหละ
อ๋อพอดีตอนนั้นต้องช่วยเพื่อนหากาเซียสเหมือนช่วงนั้น ฝั่งซัมเมอร์เยอะกว่าแล้วเขาหาย ก็เลยต้องรีบหาตัวน่ะ
อืม
อืม
แล้วได้กล่องมาเปิดได้ killer บ้างไหม ได้ปะ
จำไม่ได้อะแต่คนอื่นอะไม่รู้พี่อันเพลงอะได้แต่จำไม่รู้เรื่องอะไรเลย killer coin คือเวลาเราอุ้มเขาแล้วบูปินเขาหายใช่ไหม
ได้ใช่ครับแล้วเราจะได้เป็นกล่องกล่องเหมือนกล่องตีอาวุธอะแต่ว่ามันไม่ใช่กล่องตีอาวุธนะมันเป็นกล่องแบบ ได้ยาฉีดแบบว่ามันมียาฉีดแบบว่าเกราะเต็มเลือดเต็มแล้วก็ได้สุ่มไอเหรียญ
อ๋อ
killer coin ถ้าได้ก็เหรียญหนึ่งก็สาม M แล้วมั้งครับ สามสี่
เหมือน
M สาม
ซัมจะได้ยินว่าได้แต่ว่า พี่ชมอยู่ที่ตัวพี่ชมและพี่ชมเอ๋อ
อ้าวงั้นก็หายงั้นก็อดอ่ะดิ
น่าจะประมาณนั้น
มันต้อง trade หาคนที่ไม่ค่อยเอ๋ออะ
อืมซัมอ่ะโดนอุ้มหลายรอบมากเลยแต่แบบโชคดีอ่ะมีแต่แบบตำรวจเจอเพื่อนเจออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่เอ๋อ
บูปินเลยก็ตีเลยก็ไม่ไม่ได้ใช้เลย
คอมพี่เท่าไหร่ครับ
อืม
คอมพี่เท่าไหร่อุ๊ยขอบคุณสองสองร้อยครับขอบคุณครับคอมพี่ก็ไม่แพงมากครับน้องคอมพี่ไม่แพงมาก
แล้วซัมไม่อยู่ไปทำอะไรมาบ้างอะฟาร์มอย่างเดียวเลยเหรอ
ฟาร์มแล้วก็อ่าไม่อยากโกหกก็
กับโอเวอร์สวมแหวนกับต๊อดสวมเขา
ก็ไป ไปไปหลอกคนที่ที่ตกปลาครับแบบสามพันครับพี่ครับขอค่าพารถหน่อยอย่างเงี้ย
<laughs>
<laughs> ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ประกาศประกาศจากสภาข่าวหลุด
แล้วรวยไหมรวยไหม
ก็
วงในว่าไอ้หนุ่มดม
ได้อยู่ครับได้
พาซัม
เคกับ
มา
ไปขอมั่งดีซัมอยากไปด้วยอ่ะขอคนละสามพันก็ได้ตั้งหกพันเลยนะ
สาวสู้มือตอนนี้ใกล้จะเป็นแฟนกันแล้ว
ใช่
<laughs>
ไม่ขอเป็นแฟนสักที่แล้วเขาไปบอกคนอื่นว่าเป็นคนคุยมึงก็งอมไอควาย
อ่านดักแชทแป๊บ
เอ้ามึงด่ากูทำเหี้ยอะไรเนี่ย กูเขาบอกกูเป็นคนคุยเนี่ย ก็มันก็ได้เงินอยู่นะแบบแป๊บเดียวก็
จริงเหรอ
สามหมื่นแล้วอะสิบคนใช่ครับ
อุ้ย เออว่า
ก็
ไอคิวสองร้อย
เข้าใจด้วยว่าต๊อดมันพูดไม่เก่งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขุนเพนเมืองวอด
สามร้อย ตามไปทำด้วยดีกว่า
อืม อย่าอย่าทำเลยไม่อยากให้ทำอ่ะมันบาป
คู่นี้น่ารักเวอร์เยอะยะ
มันบาปเหรอ
ใช่ครับปล่อยให้
แต่มันรวยนะมันบาปแต่มันรวยนะ คือตอนอยากตกนรกคนเดียวเหรอเราไม่ไปคู่เหรอ
ใช่ กูนี่นะ ไป
แต่เราก็ไม่ได้เจอกันในนรกหรอก
ไปทำด้วยกันก็ได้ครับ
<laughs> ทำอะไรเหรอ
<laughs> ขอตังค์ไงคนละ
ถามเรื่องไอ้หนุ่ม
อ๋
สามพัน
โอเวอร์ไปเลย
อ
กูไม่กล้าถาม
แล้วก็มาบ่นกับคนดูว่าเป็นผัวสำรอง
นึกว่าขออย่างอื่น
ทั้งที่ยังไม่ได้ถาม
แล้ว อ่า
พี่ผมรู้แล้วเขาบอกโอเวอร์ไปว่า
จะถามมันเนี้ย
หึ
คุยกับพี่อยู่ไอโอเวอร์เลยเลิกคุยผมขอโทษนะพี่
กูไม่กล้าถาม <laughs> กูไม่กล้าถามกูไม่กล้าถาม กูไม่กล้าถาม ไม่กล้าถามอ่าไม่ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
เอ้าเฮ้ยพูดอย่างนี้มันอยากรู้อะเนี่ยถามมาเลย
ค่าไฟบ้าน
ค่าไฟบ้านขอบคุณครับ อ่าจะถามว่า เฮ้ยบักแชทแป๊บนึง สามทุ่มรวมแลนนะครับทุกคนแต่ผมยังไม่ไปหรอก
ไปซิเป็นหัวหน้าแก๊งอะเราต้องไปก่อนนะ
และ อืมไม่ครับ อยู่นี่ก่อนอยากอยู่นาน
โอ้ย ไปอยู่ให้เป็นกำลังใจให้คนในแก๊งก่อนไหม
ให้กำลังใจที่นี่มากมากกว่าแก๊งอยู่แล้วครับ
ไม่ได
มึงไม่ใช่มึง้ไปแคมป์ให้คนในแก๊งนะไอ้สัตว์
คนในแก๊งมีตั้งหลายคน
คน คนในแก๊งเขามีหมดทุกอย่างอยู่แล้วครับเขาไม่ฟาเขาไม่ได้ฟาร์มอะไรแหละเขาแค่เรียกไปคุยเฉยมั้งครับน่ะ
อ๋อ
เฮ้ยให้กูถามอะไรกูไม่กล้าถาม
เขาเลิกคุยแล้วครับพี่ผมไปดูมาเขาบอกคุยกับต๊อดอยู่เลยเลิกคุยไป
เราได้คุยกับใครไหมอะ
ค่าเน็ตบ้าน ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ไม่ไม่ได้คุยเลย โหติด story จะไปคุยกับใครจะไปเจอใครไม่ได้เจอใครเลย
ค่าเน็ตบ้านครับผม อืม
ทำไมถึงถามอ่ะ
ไอซีครับคนดู ก็อยากถามดูเฉยๆว่าได้คุยไหม
อ๋อไม่ได้คุย แต่ถ้ามีมาแบบมาจีบ ก็อาจจะมีมั้ง
ใครอ่ะ
ก็ เราก็ไม่รู้ว่าเขาจีบหรือเปล่าแต่ว่า เขาเขาแบบ เขาอยู่โอเวอร์เขา
กูว่าละ
เขาชวนซัมไปไหนนะตอนนั้นชวนซัมไปจกปูนรู้จักกับพี่อันเพลงน่ะ แต่ว่า เขา วันนั้นน่ะจำได้ไหมวันที่เราเจอกันแล้วก็มีเวสเปอร์ที่ตกปลา
ถ้ามึงพูดไม่เก่งกูจะเรียบเรียงให้อธิบายเรื่องหนุ่มในโอเวอร์ให้ผมหน่อยได้
อ่า
อ่าวันนั้นน่ะ
มั้ย
ก็คือ ซัมบอกเวสเปอร์ให้ให้พาตอสมาเคลียร์ แล้วซัมไปเลเบลเอาของในตู้แล้วก็ไปเจอเขาที่อีซี่
เออนาน ว่าสำรองกูว่าแหละ
แล้วเขาก็ชวนซัมไปตกปลา
ถ้าเป็นไปได้ตอนแรกอ่ะเขาควรที่ไม่ไปเว้ย
ที่เขาคุยอ่ะเหมือนแบบตอนที่คุยกันอ่ะเขาถามว่าซัมมีแฟนยังซัมมีอ่ะคุณคุยหรือยังอะไรเงี้ยซัมก็บอกไปว่ามีแล้วบอกบอกว่ามีมีแล้วคนคุยชื่อตอตติเออแล้วเขาก็เขาก็ยังแบบคุยอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็เจอกันที่อีซี่แล้วเขาก็ชวนซัมไปตกปลา
ไอ้ที่นี่รอแดกฉวยโอกาส
ซัมแบบซัมไม่ไปแล้วซัมซัมนัดกับคนที่ชื่อตอติคนคุยซัมไว้
วาย ตายแล้ว
แล้วก็ตั้งแต่วันนั้นเขาก็หายไปเลย
หายหรือว่าแอบคุยกันเงียบๆครับ <laughs> เออเออ อ๋อ
ทำไมเหรอ
เปล่าถามดู
อ๋อ
ไปไปไปส่งที่แลน้ำตาลได้ไหม
สายฟ้า สายฟ้าจีบทางเดียว
คุยกันอยู่ครับคุยกันอยู่ครับคุยกันอยู่
ไอ้ผมมีรูปอยู่ผมมีรูปอยู่
เสียงพี่หายหรือเปล่า
รูปอะไรหรอ
ไอ้
ปากแต่ไม่ได้ยิน
รูปไอ้เขีย
ได้ยินแล้วครับได้ยินแล้วโอเคครับโอเคครับ
จริงจัง
ไอตอนเดี๋ยวนี้มึงไม่มึงมึงแบบมึงมามึงไม่ทักพี่เปาเลยเหรอตอน
เขา
เอาพี่เปาสวัสดีครับ
มึงหรอก
ไม่รู้จักพี่ไม่รู้จักไม่รู้จักพี่ไม่รู้จักน้องเลย
อย่างว่าแหละอย่างว่าแหละใช่ปะล่ะ
มาหญิงไงครับสวัสดีครับ
สายฟ้าสายฟ้าจริงจริงจังกับฮังเล
บอกคนคุยชื่อต๊อดติจริงๆแล้วหนุ่ม
สุรเชษฐ์สวัสดีครับ
ขับรถหนีเลยซัมเมอร์มีใจให้ต๊อดคนว่ะ
ครับพี่ได้ครับพี่
เฮ้ยหัวคล้ายๆกันกับสายฟ้า
คุยอยู่ไม่เป็นไรหรอกคุยต่อได้เลย
เอา
ฮะ
หยอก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 เปล่าเปล่าเคยเล่นด้วยกันเฉย
โอเคค่อยๆคุยกันนะ
แต่ถ้าน้องอยากได้พี่ก็พร้อมให้เสมอ
โอ้โห
แต่ว่าคุยอะไรไปอะไรก็นึกถึงหน้าพี่ตลอดแล้วกันนะ
โอ้โห
ว่าแค่นั้นแหละฮะ
คำเดียวเลยผมเลิกคุยได้ถ้าแก๊งเคยคุยมาแล้วผมเลิกคุยได้แค่นั้นแหละ
โอ้ยชิบหายกูไม่ได้เป็นอะไรกันเลยคุยไปเถอะกูล้อเล่น
เชียงราย
แต่มันจะจี๊ดนะแต่มันจะจี๊ด
แล้วแล้วรู้ได้ไงสายฟ้าคุยกับใครอ่ะ
พี่เปาพูดขนาดนี้
ทางเลมาคุยกับซัมเมอร์ดี
อ๋อ
อยากรู้ไหมล่ะครับว่าพี่ต๊อดคุยกับใคร
อะไรอะไร
แล้วอยากรู้ไหมล่ะครับว่าไอตอนมาคุยกับใครแค่นั้นแหละใช่
อยากรู้ครับอยากรู้
คุยกับคุณไงคุณซัมเมอร์
ใช่
คนเดียว
ไม่เห็นพี่
คนเดียวครับ
เฮ้ยห้าร้อยเฮ้ยนัทนวุฒิไอลีกูถามจริงมึงรักกูไหมจ้าสอจอเชียงรายมึงรักครับพี่
ไม่ให้รูปละสามหมื่นนะดิ
รักครับขอบคุณครับขอบคุณครับรักครับ
โอ้ยจริงเหรอค่ายว่าสามหมื่น
ใช่ครับ
สามหมื่นห้า
โอ้มัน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 จะหลอกเอาตังค์น้องไม่มีอะไรหรอก
นี่ได้ไหมครับเลขเบอร์อะไรครับ
สามเจ็ดหนึ่งหนึ่งห้าครับ
พูดเล่นครับพี่ผมไม่มี
ป้าก็ไปงานแต่ง
ไม่มีหรอกครับไม่มีหรอก
สามทุ่มครึ่ง
เงินซื้อพวกผมไม่ได้
ถ้าไม่มากพอ
ถูกน้อง
เดี๋ยวรอซัมเมอร์รวยก่อนนะเดี๋ยวซัมจะมาซื้อหลักฐาน
ไม่มันถ้าไม่มีตังก็ถ้าไม่มีตังหลังหลังจบหลังจบ story อย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต๊อดเบิกให้เอาไปใช้ก็ได้
อืมแต่ว่าตัวเองยังไม่มีเลย
เฮ้ยมันมันส่งเงินแก๊งยังอ่ะไอตอนมันส่งเงินแก๊ง
ไม่ส่ง
ยังไม่ส่งเลย
อ่ามาเอาครับมาเอาครับมาเอาครับ
โอ้ไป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 
ส่งกันไปคนอื่นเขาส่งกันไป
โอเคครับโอเคครับ
โอเคค่ะเจอกัน
มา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 
หน้าตู้เลยหน้าตู้เลยหน้าตู้เลย
เจ็ดแม่หักหน้าเฮ้ยมึงหักหน้ากูทำไมมึงก็แกล้งบอกว่ากูส่งไปแล้วดิ
ไม่ผมอุตส่าห์ไม่พูดพี่ก๊อตพูดทีจบเลย
เออ
ขอโทษได้ไหมล่ะ